พิมพ์เลยนะวอลเลย์บอลบางโฉลงใน YouTube อ่ะ
บ่มีน้ำตาลบ่อันนี้
อย่าทูลลงบ้างอย่าทูล
บ่แซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บ
บ่แซ่บก็กิน
บ่แซ่บจังใดหวานจุ่ยๆอยู่
เอามากิน
มันไม่มีน้ำตาล
อร่อยอยู่ มันแข็งหมดยังนี่ดิ
ยัง ไม่หมดหรอกแต่มันจะละลาย
คนบ่ได้ทุบน้ำแข็งมากไหม
ทุบแล้ว
วันนี้จะไปทางไหน
ยังไม่รู้เลย
อย่าทูลลง
โอ้ยเยอะแยะ
เยอะแยะสาม
บ้านกูก็มี
แล้วแม่ไปทางไหนล่ะแม่ไปทางไหน
เอาใกล้ๆนี่แหละ
ใกล้ๆตรงไหน
แกเปิดให้เป็นมา
อย่าทูลลง
เธอจะนับเหรอ
เอออย่าทูลไม่ลงเลยเธอจะลงหรือเธอจะนับ
แล้วแต่เธออะ
สลับกันก็ได้ สลับกันสลับกัน คนละ10 ลูกนะยายยายเท่าไหร่เป็นนี้เท่าไหร่100ใช่พี่ต้องโตะโล50เป็นนี้เท่าไหร่100 3 เมตรนะ3 เมตรเจนิลา โอ้ยบัตรแรกหน่อย
ล้าง
อันนี้เป็นรอบแล้ว
ใช่
เลิศ อย่าไปอย่าไป ได้อยู่ เบอร์สามเบอร์สามทำอะไรมามีน้ำมีนวล ยังไม่พร้อมเลยไม่ใช่หรอกอย่าไปอย่าไปได้อยู่ เดี๋ยว สองคนนี้จะเพิ่ม ตำแหน่งเขายังไม่พร้อมเลย ได้อยู่
เร็ว
จะตัดคอน
ยกยก
ไม่ทันนะจ๊ะไม่ทันนะจ๊ะ
โอเค
1-3
ทำไมเฮ้ย แล้วก่อน
ไม่ได้ฝ่าวอะไรเลยนะจ๊ะ
มาแรกมาแรก
ดูสลา
น้ำยกมาก่อนนะ
3-2 2-3
มาเดียวไม่เอาไม่ยกก่อนนะยกก่อน ได้ ไปเร็ว สี่ รับแต้มด้วย เลิศ
แม่
เอาใหม่
3-4
ได้ไปเดียวไม่เป็นไร เอาขึ้นบนเลยขึ้นมาเลย
ตรงนั้นแหละค่ะหลุม
4-4
ได้
หนึ่ง
ขึ้นมาเลยขึ้นกลางเลยนั่นมันกลาง
ซ้ายขวาจี้ไป
นั่นแหละยกเร็ว แกไปก่อน
ตีเลยเบสไม่มีบล็อก
ได้เร็ว ไม่ทันแล้ว
ตีเลยไม่ต้องกลัวไม่มีบล็อก
5-4แล้วนำแล้ว
เอาบอกไอ้บอลมันไปตีเลยมันจะมีบล็อกที่ไหน
เอาบอลแรกก่อนบอลแรกก่อนนะ
ถ้าเวลาไม่มีบล็อกก็ไม่ตีเนาะ
6-4 แล้วนำแล้ว 2 แต้มนำไปเรื่อยๆ
เวลาบล็อกตีดีดี มือเซตเปลี่ยนมาแล้วนะจ๊ะ เสียใจค่ะ ตีเลยจ้ะ เจ็บเด็ดค่ะ มันมาก ไป
บอลแรก บอลแรกนะ ขึ้นเร็ว อย่างนี้ลูก
5-7ได้อยู่
บล็อกแม่โบ ยอด
สวยมาก เอามา
ดูไว้เราดูด้วยนะ
บล็อกหลังบล็อกหลังยอด
เลิศมาก
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ความคิดคือแบบตบคัดป๊อกออกเลยอ่ะ
ใช่
โอ้
โอ้แรงมากเลยอ่ะ อะไรเขานำแล้วเหรอ
วันแรก3 ใบเอง
มันนำนานแล้วแม่ ยอด
ขึ้นเองขึ้นเอง
บล็อกเยโบ
ได้แล้วเร็ว
ได้อยู่
ยก
หัวนั้นหัวนั้น
ไป
สวย
จุก
ฟาว
เปล่า
ฟาว
บอกแล้ว
ฟาว
เอาใหม่เอาใหม่ใหม่ได้สองใบสองใบอาจารย์เลย
ได้อยู่ 6-8 แล้วนำอยู่
เอาใหม่แม่เอาใหม่แม่
ได้เอาใหม่ใหม่ใหม่เอาใบแรกก่อนมาแรกก่อน ขอมาแรกก่อนนะ เล่นเองเล่นเองเล่นเอง
พาด
ออกจ้า
ออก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 
ตีเข้าในหน่อยเข้าในหน่อยดีแล้ว
เอาลูกบอลเมื่อกี้เราอยู่
ไม่วิ่งมาไง เราต้องมาเร็วๆ
เราต้องวิ่งออกจากกัน
คือแบบต้ามันต้องอยู่แถวนี้เลยเพราะว่าเขาต้องโยนบอลมาให้กลาง
เท่าไหร่แล้วอ่ะ 16 สี่ใบได้อยู่ได้อยู่เอาใหม่มาแรกก่อน ยกยกยกคนเล่นเร็ว ยก
เอา
เอาเร็วเร็วเร็ว
ได้อยู่
อุ้ย
เสียใจค่ะ
เล่นเร็วเล่นเร็วเลย ไป
เทปเร็วๆ ทำไม
หน้าไว้หน้าไว้
ได้โบแล้ว
เฮ้ย
โอ้
ก็จะไว
เอาใหม่เอาใหม่
เฮ้ย
มันเป็นบอลแก้เมื่อกี้เป็นบอลแก้มีเซตตกนะจ๊ะ
สองใบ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 ใส่น้ำเอาชัวร์ก่อน
อ๋อ เลยจ้า ได้คะแนนฟรีๆจ้า
11หน่อย
มาแรกมาแรก
11 8ได้อยู่หนักไปเรื่อย
หนีไปหนีไป
เอาบอลมาหน่อย
ฟังในได้เมื่อกี้
เอาบอลหน่อย
นู่นไง
เดี๋ยวถึง10เปลี่ยนนะ
เออเล่นไปเลย เออลูกบอลแล้วลูกบอลอยู่ข้างหลังนั่น
ไปแล้วจ้า
เนี่ยเขาเนี่ยตีเลย สอง
ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า
เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว
39
สี่ใบสี่ใบได้โยใบใหม่เฮ้ยสี่ใบเร็ว ได้อยู่สวยเร็ว
ผ่อนผ่าน
รอดรอด
สี่มือ บล็อกสี่มือหายไปเลย อ๋อรอดค่ะกินอะไรมาจะ
กินปลาเมื่อคืนไงพามันไปกินปลาไม่ใช่เหรอ กินปลาช่อนมาเนาะเมื่อคืน
สวย
นี่สิงคโปร์
เอาใหม่ใหม่ใหม่ได้ได้ได้
นี่ขอละชอบ
15-9เอา
โดดใหม่โดดหน้าเนี่ยตาย เอาแต้มก่อนตาย
ได้กี่โมง
เลิศ
เมื่อกี้ลูกบอลไปทางไหน
นู่นไหม
ไหน
ออก
สวยเทพเทพ
โอ้
โอ้ยยังเว้นตัวบักหล่ะ
เปลี่ยนให้หน่อยเปลี่ยนให้โป๊เปลี่ยนให้หน่อย
บัก
12-5
ทำไมได้โย ออก ถ้าผิดจะบอก
ทำไมไม่มาฝั่งนี้นะคะคุณแม่ฝั่งนู้นมันออก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรสี่ใบ
16 12ได้โย สวย
โอ้ยเร็ว
โอ้ย
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
เจโบ
ขอวันแรกวันแรก
7
2-5ไปได้
ไม่ได้แล้วค่ะไม่ได้แล้วค่ะ ต้องตาม
สวยแล้วมันกินลูกชิ้นฉันเมื่อกี้ฉันซื้อมา
หกใบหกใบไล่เอา
มันไปเอาใน
เกาแน่เกาแน่
สวย
ยศ เอาใหม่เอาใหม่ไม่ ปล่อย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 ไม่ได้เอาใหม่ไม่มาขอบอลแรกก่อน
ได้อยู่นะ92เอง
อะไรตั้ง3 คน
พ้นฟาด ยอดแล้ว
ยกยกยก
พ้นทำยังไง
ไปจบ
สวย
หน้าไว้เร็ว
วันหลังแล้ว
ไปไหนได้
มันเล่นคนเดียวเลย
เออเดี๋ยวนี้ลาตีนกว่าเธอเป็นธนัชชา ธนัชชา
สามอ่ะ เอาขึ้นเลข20แล้วนะ
สวยจับสวย
แม่โบแล้ว
หน้าไม่มีบล็อกแล้ว
เท่าไหร่แล้วนะ
เนี่ย
21
7ใบ
เสิร์ฟดีเนาะ เสิร์ฟดีเนาะ สวย โอนฟาด
บล็อกจ้า
ไม่มี
เซตนี้จะขอเหมาเสิร์ฟนะ
เออเอาเลยเอา เออไม่มึงชนะบอกเออให้มึงชนะมึงมาขนาดนี้แหละ ถ้าไม่ชนะนะมึงโดนนะ
เสียบอลแม็กเอาใหม่ใหม่ใหม่เอาใหม่นะเล่นหน่อยนะเล่นหน่อยช่วยกันหน่อยหน้าบล็อกด้วยนะ
บอกเพื่อชาลีเสียงเล่าผู้ชาย
รถ
ไปแรกเร็วเล่นสั้นเลยไป
จับจับ
สวยจะโบทบ
รับโดยห้องเสื้อ
สองลูก22เอ้ย23 12
สวย
อ๋อ
ใส่น้ำโสดจ้าพี่ต้อยใส่น้ำโสด
ไปน้ำเอาชัวร์หน่อย ไป
นี่แน่
โอ๊ย
24
ออกก็ว่าเล่น
ได้ปิดเลยจ้า
เอ็นแน่เนาะ
ทำไม
บล็อกกลาง
ผู้ใด
เอาก็สาวเนาะ
ย่างกาไปปุ่น
ตอนแรกไม่ได้แม็ก
เลโบแล้ว16 24ได้อยู่
ไม่เป็นไรเราลูกเดียว แม่ทูนเสิร์ฟแม่ข้ามเสิร์ฟออกก็ได้เรา
หน้าบล็อกนี้มีด้วย
เทไปแล้ว
แม็กไปอยู่อะไร
สวยนะ
ขอเวลานอกได้ไหมขอ ทีเดียวทีเดียว
เออไม่ต้องไปหรอก มั่นใจมั่นใจ
ลง เกม
150แล้ว
50ออก100
เอา150พอเซตนั้นนะ50
เอาไม่มึงเออเป็น50ไง
ลงไป